Hitachi Double X Series รุ่นเทอร์ไบน์ให้พลังน้ำแรง เสียงเบาเพียง 49 เดซิเบล มาตรฐานอุตสาหกรรม และมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ 5 พร้อมทั้งรับประกันมอเตอร์นานสูงสุดถึง 10 ปีเต็ม
Toyobo.
สวัสดีครับ ผมต้อมครับ สิทธิชัยครับ จากบริษัทโตโยโบประเทศไทยครับ ผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิในประเทศไทยอย่างเป็นทางการครับ วันนี้ผมจะมารีวิวปั๊มน้ำฮิตาชิ Double X Series นะครับ เทคโนโลยีใหม่ แรงจริง เงียบจริง Hitachi Double X Series รุ่นเทอร์ไบน์ครับ ก่อนอื่นเราจะมาพูดถึงรูปลักษณ์ภายนอกของตัวเทอร์ไบน์นะครับ เป็นการออกแบบที่ทันสมัยนะครับ ให้มีขนาดกระทัดรัด ประหยัดพื้นที่ในการติดตั้งนะครับ 2 เป็นตัวฝาครอบนะครับ ป้องกันแมลงเข้านะครับ ในกรณีที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ก็คือจะมีฝาปิดด้านหน้านะครับ ป้องกันพวกสัตว์และแมลงเข้าไปด้านในนะครับ 3 ในตัวพลาสติกนะครับ ตัวนี้จะเป็น PPV0 นะครับ ป้องกันการลุกลามของไฟได้เป็นอย่างดี เดี๋ยวเราจะมาดูภายในกันนะครับ ตัวที่1นะครับจะเป็นตัวอุปกรณ์ควบคุมแรงดันนะครับ จะควบคุมแรงดันในการจ่ายน้ำให้สม่ำเสมอนะครับ ตัวที่2นะครับเป็นถังแรงดันนะครับ ตัวนี้ภายในจะประกอบด้วยยางไดอะแฟรมนะครับ และบรรจุก๊าซไนโตรเจนไว้นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องเติมก๊าซตลอดอายุการใช้งานนะครับ และจะเป็นตัวควบคุมให้แรงดันน้ำสม่ำเสมอและคงที่ครับ ตัวต่อไปเราจะมาพูดถึงตัวระบบ safety นะครับ ในส่วนของปั๊มน้ำเทอร์ไบน์รุ่นนี้นะครับ จะมี safety ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือตัว Thermal Relay ตัวที่ 2 ก็คือ Water Temp Relay ตัว Thermal Relay มันจะตัดอุณหภูมิความร้อนอยู่ที่ 160 องศา และตัว Water Temp Relay จะตัดอุณหภูมิความร้อนอยู่แค่ 56 องศา ซึ่งโดยปกติปั๊มโดยทั่วไปจะมีแค่ตัว Thermal Relay เพียงอย่างเดียว แต่ของ Hitachi จะมีทั้งหมด 2 ตัวด้วยกัน ซึ่งจะทำให้ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆ ประเภทพวกซีลยางพวกนี้ไม่ให้เกิดความเสียหายครับ ตัวสุดท้ายนะครับเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ฮิตาชินะครับ เป็นมอเตอร์เหล็กชนิดพิเศษนะครับ มีความแข็งแรงทนทานนะครับ เหมาะกับการใช้งานหนัก และยังเป็นระบบปิดนะครับ ป้องกันสัตว์และแมลงเข้าไปด้านใน ปั๊มน้ำฮิตาชิ Double X Series รุ่นเทอร์ไบน์ได้รับมาตรฐานอุตสาหกรรม และมาตรฐานประหยัดไฟเบอร์ 5 พร้อมทั้งรับประกันมอเตอร์นานสูงสุดถึง 10 ปีเต็ม โดยบริษัทโตโยโบประเทศไทย ผู้จัดจำหน่ายปั๊มน้ำฮิตาชิอย่างเป็นทางการ ปั๊มน้ำฮิตาชิ Double X Series รุ่นเทอร์ไบน์ให้พลังน้ำแรง เสียงเบาเพียง 49 เดซิเบล เหมาะสำหรับบ้านที่ใช้น้ำพร้อมกันหลายจุด หรือมี rain shower และเครื่องทำน้ำอุ่น มีให้เลือกทั้งหมด 3 ขนาดนะครับ มี 300 วัตต์ 450 วัตต์ และ 600 วัตต์ สามารถเลือกใช้ได้ตามความเหมาะสมกับการใช้งานได้เลยครับ ท่านสามารถเลือกซื้อสินค้าปั๊มน้ำฮิตาชิ Double X Series ได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าชั้นนำ Home Pro ไทยวัสดุ เมกะโฮม บ้านแอนด์บียอน โกลบอลเฮาส์ บุญถาวร และร้านจำหน่ายใกล้บ้านทั่วประเทศ หรือถ้าต้องการปรึกษาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ปั๊มน้ำฮิตาชิ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิป หรือโทร 027663942-48 กด 2 หรือทางช่องทางออนไลน์ Facebook Fanpage Toyobo Thailand ทีมงานบริษัทโตโยโบประเทศไทย พร้อมตอบคำถามด้วยความเต็มใจครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
Toyobo.